วันนี้ก็จะมาพบอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ขายในบริษัทของเราครับกับแบรนด์ SC ครับมาจากจังหวัดอุบลครับอีกหนึ่งแบรนด์ที่สินค้าได้ประสิทธิภาพมาก แล้วก็เราเลือกมาขายในบริษัทของเราครับไม่ว่าเป็นทางด้านงานตู้เบสใช่ไหมครับเนี่ยงานตู้เบสงานสีงานขอบเหล็ก ถือว่าเนียบมากครับผมแล้วก็ราคาย่อมเยามากครับผมครับใบเนี้ยราคาแค่ 2,900 บาท เท่านั้นถือว่าตู้เบสในราคาเนี้ย ถูกมากครับผมครับแล้วก็งานทุกชิ้นเนี่ยผ่านการ QC จากบริษัทเราทั้งหมดครับผมครับสำหรับงานตู้เบสประมาณนี้ ตู้เบสข้างซ้ายก็มีหลายสูตรนะเป็นตัวท็อปก็มีนะครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปของแกครับแต่ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ครับผมครับขยับมาฝั่งนี้ครับผมครับ ฝั่งเนี้ย ก็เป็นตู้กลางของช่างทรายอีกเหมือนกันครับผมครับราคาก็ถือว่าย่อมเยามากครับผมครับ 2,490 บาท เท่านั้นตู้เปล่าครับผมครับเห็นไหมด้านข้าง ชุดแขนพร้อมครับผมครับ ในตู้ก็จะมีสลักให้ด้วยครับผมครับ ข้างหลังเนี่ยดูข้างหลังครับ ชุดแขนพร้อมพร้อมด้วยเขาเรียกว่าเพจหลบฝนครับทำไมเรียกว่าหลบฝนเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยซิลิคอนอยู่ข้างในครับก็จะหลบฝนได้ครับผมครับ ใบละ 2,490 บาท เท่านั้นครับผมครับ ทีนี้ใครสนใจพร้อมดอก ก็สามารถสั่งพร้อมเลยครับ อย่างตัวนี้ครับราคา 5,500 บาท มีพร้อมดอก ข้างในครับก็จะเป็นดอก คาเนะนะครับผมครับอีกหนึ่งตัวครับที่เลือกใส่ในตู้ช่างทรายตัวนี้ครับ คาเนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นลำโพงคุณภาพอีกอย่างที่เราเลือกขายอยู่ในบริษัทเราเหมือนกันครับ ทีนี้ไปดูภายในตู้ว่า ภายในตู้มีอะไรบ้างครับผมครับ ผมก็จะหงายหน้าขึ้นเลยนะครับผมครับ นี่ครับในตู้เห็นไหมครับ ก็จะมี network ข้างในให้ 1 ตัวครับ network ตัวเนี้ย สามารถแยกกลางแหลมในตัวแล้วนะครับ สายลำโพงเห็นไหมครับมาเส้นเดียวครับนี่มาเส้นเดียว เส้นเดียวปุ๊บก็สามารถเข้ามาในตู้ได้เลยครับ แยกกลางแยกแหลมอัตโนมัติ แหลมตัวเนี้ยก็เป็นตัวคอม44นะครับอยู่ข้างในนะครับผมครับได้เสียงที่ส่งกังวานไกลมากพอสมควรเพราะว่าเขามีปากตรงนี้ครับผมครับถือว่าอีกหนึ่งสินค้าครับที่เราเรียกมาขายกับบริษัทของเราครับผมครับตัวเนี้ยพร้อมดอกแค่1,500ถือว่าถูกมากแล้วก็จับต้องได้ ตู้เปล่า 2,490 บาท ข้างในก็มีการดามการอะไรทุกอย่างไหมครับนี่ข้างในมีการดามรูดามทุกอย่างเพิ่มความแข็งแรงของตู้เข้าไปนั่นเองครับไม่ว่าเป็นทางด้านข้างหลังไหมครับ ก็เป็นฝังปุ๊กทั้งหมดครับถือว่างานคุณภาพมากครับด้านข้างไหมครับ การโป๊สีครับอะไรก็มีครบทุกอย่างครับรับรองว่า ตู้แข็งแรงแน่นอนครับไม่ว่าเป็นทางด้านหูจับครับนี่หูจับก็มีให้ด้วยครับ ถึงจะราคาแค่ 2,290 บาท แต่งานที่มาก็ถือว่ามาตรฐานมากแล้วก็ดีมากครับผมครับ ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ครับที่ผมแนะนำครับ ราคาตู้เบส 2,900 บาท เท่านั้นพร้อมดอกแล้วแต่เราเลือกใช้ครับ ราคาเริ่มต้นพร้อมดอกแค่ 4,900 บาท เท่านั้นสำหรับตัวเนี้ยส่วนใบเนี้ยดอกก็มีหลายแบบใส่ดอกตอง8ก็ได้ หัวจรวดก็ได้ ดอกโคมปั๊มก็ได้ ราคาก็ย่อมเยาลงมาอีกครับผมครับจากตู้เปล่าราคา 2,490 บาท เท่านั้นครับโอเคครับอีกหนึ่งแบรนด์ฝากไว้ครับแบรนด์ SC ครับผมคุณครับผม